สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ผมร้อยเอกอนุกูลชหนองบอนนะครับเป็นเจ้าพนักงานจราจรสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรตินะครับพร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจจราจร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ลาน กีฬาต่างๆ ใกล้เคียงลานอบต
ค่ะ
โรงพักเฉลิมพระเกียรติ เป็นลานปูนสามารถรองรับการตากข้าวได้เยอะนะครับเราสามารถไปตากที่โรงพักก็ได้นะครับ
ค่ะ
นะครับคุณพี่จะคุณพี่ต้องย้ายนะครับ
ค่ะ เอาไปตากที่โรงเรียนบ้านเราที่โรงเรียนสนามโรงเรียนค่ะ
อ่า โอ้ไปสนามโรงเรียนอ๋ออ่าขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
อืม
นี่แต่เราเราเพลงนะ
เออปากคือ
เพลงนั้นยกที่แล้วเพลงเปลี่ยนนะมึง
เออบานโจตรงจีเลยเป็นแบบนี้สิ
ยายตกใจมีอธิวัตกำลังให้ตา
เอ๊ะไม่ต้องตกใจหรอ
สายตรวจตำบลแถลงโทนได้ ออกประชาสัมพันธ์การตากข้าวของพี่น้องช่วงเก็บเกี่ยวก็นอนเฝ้าตาม ครับด้วยความเป็นห่วงจากผู้บังคับบัญชาสภ.ประโคนชัยนะครับจึงให้สายตรวจออกตรวจ ก็ไม่มีอะไรมากก็ออกตรวจตามปกติครับอยากจะให้ผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์การตากข้าว ครับครับ ก็ ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือครับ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  ฮัลโหลสวัสดีครับ เป็นไงป้าได้ข้าวเยอะไหม บนถนนก็ ระมัดระวัง ครับขอ ยังไงก็ให้ป้าช่วย บอกต่อๆกันไปด้วยด้วยว่าใครตากข้าวตำรวจสายตรวจตำบลได้ออกประชาสัมพันธ์การตากข้าวนะก็ขอให้ฝากผู้ใหญ่นะครับช่วยประชาสัมพันธ์อ่า
ก็นาที เกี่ยว
โอ้
ถ่ายทำ การ ตากข้าวของชาวบ้าน
ครับในส่วนในเรื่องนี้นะครับเราก็ได้สั่งการนะครับทุกสภเนี่ย ซึ่งถือปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับทุกปีว่าช่วงนี้เกษตรกรเนี่ยได้เอาผลผลิตมาตากนะครับ ก็ขอให้ออกตรวจตานะโดยเฉพาะสายตรวจตำบลนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของ พื้นที่ของสภต่างๆเนี่ยที่มีลานต่างๆนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาใช้ได้นะครับแล้วกันที่จอดรถประชาชนไว้บางส่วนนะครับส่วนใหญ่ก็เพียงพอนะครับบริเวณในส่วนของราชการของแต่ละสภนะครับเพื่อนะครับเป็นการปลอดภัยนะครับให้กับทางเกษตรกรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ประวัติของกลุ่มคนที่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ นะครับเราก็ได้เอามาปัดฝุ่นแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็ป้องปรามเข้าไปดูเข้าไป เยี่ยมเยียนนะครับว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้รับแจ้งในเรื่องของ มีการโจรกรรมเรื่องทรัพย์สินเรื่องผลิตผลทางเกษตรอย่างอย่างใดครับผมแต่ว่าในส่วนของพื้นผิวการจราจรนะก็ขอให้ มีมาตรการนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของมีกลวยสะท้อนแสงหรือว่ามีสิ่งของที่วางแล้วสามารถ เห็นได้ง่ายในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเพื่อเป็นการ ลดอุบัติเหตุตรงนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ส่วนมากก็จะมีอุบัติเหตุตลอดนะครับแต่ว่าในส่วนของ พื้นที่เนี่ยตามด้านนอกเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าช่วงนี้ก็จะมีผลผลิตมาตากกันตลอดนะครับแต่ว่าก็ฝากผู้นำชุมชนให้ดูในเรื่องของอาจจะเป็น ยืมกลวยนะครับจากทางเทศบาลทางอบตอะไรต่างๆมาวางในช่วงไหนที่มีการตาก ผลผลิตเนี่ยที่เยอะๆครับผม